อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมมัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนะมามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ หันดาดานิมยันตังภควันตังวาจายะอภิตุตุงปุปปากนามการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังพุทธาภิตุติงกโรมาเส โยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมมาสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง สัสมณพรามณิงปะชังสเทวมนุสังสยัง อาภิญญาสัจจิกัตตวาปเวเทสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณังไพเราะในท่ามกลาง ปาริโยสานกัลยาณัง ไพเราะในที่สุดสาทังสัพยัญชนะเกวลปาริปุณณังปาริสุทธังพรัมมจริยังปกาเสสี ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตามหังภควันตังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวกราบ หันธรรมยังธรรมาภิทุติงกโรมาเส โยโสสวาคาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิดโอปนยิโก เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิเป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้นตามหังธัมมังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล้าวกราบ หันธรรมยังสังฆาพิทุติงกโรมาเส โยโส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาติทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนโย เป็นสงฆ์ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสา เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตามหังสังฆังศิราสานามามิ ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล่าวกราบ เชิญทุกท่านนั่งพับเพียบ หรือนั่งตาม สังขารอำนวยนะ หันธรรมยังรัตนัตยปนามคาทายโยเจวาสังเวคาปริกิตนาปาทันจาภนามาเส พุทโธ สุสุโธกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดูท่วงมหันนภ โยจันตสุทธาปรยานะโลจโน พระองค์ใด มีตาคือญาณันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด โลกัสสะปาปูปกิเลสคาตโก เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลกวันทามิพุทธังอาหามาทะเรนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัทธุโน พระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีปโยมัคคปากามาตาเพตพินนโก จำแนกประเภทคือมรรคผลและนิพพานส่วนใด โลกุตโรโยจตาทัตตทีปโน ซึ่งเป็นส่วนโลกุตระ
และส่วนที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้น
วันทามิธัมมังอาหามาทะเรนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่า นาบุญอันดีทั้งหลาย โยทิตาสันโตสุขตานุโพทโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด วลปหิโน สุเมธโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิสังฆังอหมาจเรนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเจวะเมกันตาภิปุชเนยกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังกตัง ปุญญังมยายังมามาสาบุปัตตวาน มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยาน บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระรัตนตรัย อันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ ขออุปัทวะทั้งปวง จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลยด้วยความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น อิทาตถาคโตโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเดสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปสามิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพาน สุขตัปปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรม
ที่พระสุคตประกาศ
มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อาปิเยหิสัมปโยโคทุโค ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุโค ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยามปิชังนาลภติตัมปิทุขัง มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ สังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เสยที่ทาง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาดานาขันโท ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนูปาทานาขันโท ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานาขันโท ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปาดานาขันโท ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาดานาขันโท ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริญญายาเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง ทารามาโนโสภควา พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนอยู่ เอวังบาหุลังสาวเกวิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโต สาวเกสุอนุสาสนี ปาหุลาปวัตติ อันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ส่วนมากย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายมีการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจัง วิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ เตมะยังโอตินามหา พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วชาติยาโดยความเกิดชรามรเนนาโดยความแก่และความตาย โสเกหิปาริเทเวหิตุเคหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิ โดยความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายทุกโคตินาเป็นผู้ถูกความทุกข์
อย่างลงแล้ว ทุกข
ปเรตานเป็นผู้มีความทุกข์อยู่เบื้องหน้าแล้ว อาเปวนามิมัสสเกวลสาทุกขขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ ทำจะไหนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ จิระปรินิพพุตัมปิตังภควันตังสารนังกตาน เราทั้งหลาย
ผู้ถึงซึ่ง
พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมัญจาภิกขุสังฆัญจา ถึงพระธรรมด้วยถึงพระภิกษุสงฆ์ด้วย ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยะถาสติยะถาพลัง มานะสิกโรมา อนุปติปชามา จากธรรมในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลัง สาสาโนปฏิปัตติ ขอให้การปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย อิมัสสเกวลัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด เชิญทุกท่าน เตรียมกายเพื่อนั่ง สมถภาวนา จัดร่างกาย มีการนั่งขัดสมาธิเป็นต้น